สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะไปทำอะไรบอกเขาไปแบบว่า ตึงตวงดิอีโจนเม
วันนี้เราจะไปลักพาตัวฮัลโหล
เอ้ยมันไม่ได้เชื่อหลง
เราจะสั่งมาก
อ๋อเออใช่ใช่จำไซบีเรียนที่เราเคยรับมาเลี้ยงคิดว่ามันหลงทางได้ไหมครับแต่ที่จริงแล้วมันอยู่แบบซอยแถวนี้นะครับผมแต่ว่ามันโสมมมากเหมือนหมาจรจัดมากๆนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยไม่ได้เจอกันมาเป็นเดือนแล้วเมื่อกี้เนี่ยขับรถผ่านแล้วเจอมันเลยเลยแบบวางแผนกันว่าจะลักพาตัวมันไปอาบน้ำประเด็นคือมันหายไปแล้ว
ลักพาตัวเลย
อ้าวไปไหนแล้ว
อ้าว
เจอแถวนี้เหรอ
ใช่ใช่เจอหน้าปากซอยเนี่ย
ใช่
เมย์ว่ามันอยู่ในนี้ปะ
อยู่ในนี้เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองขับเข้าไปดูนะครับทำเป็นกลับรถแล้วก็แอบส่องเขาอ่าเข้ามาปุ๊บอันนี้จะเป็นโรงเก็บรถหรืออะไร
โอ
เดี๋ยวเราขับเข้ามาดู
้
ลงอะไรวะเนี่ย
อ่า
พี่คะเจอหมาไซบีเรียนไหมคะแถวนี้ ไซบีเรียนค่ะ ไม่เจอเหรอ
ตะกี้มันอยู่กับพวกนี้นี่พี่เมย์อันเนี้ยตะกี้ผมเจออยู่กับพวกนี้ซัมเมอร์ ซัมเมอร์
ซัมเมอร์ไหม
ค่ะไอตัวที่มันเป็นไซบีเรียนในสี
ตาล
ใช่ใช่ตะกี้ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ตะกี้เนี่ยมันไปไหนแล้ว
มันชอบเดินไปเรื่อยๆตัว
ได้ครับเดี๋ยวผมผมจะไปลักพาตัวมัน <laughs> ตอนนี้คือซัมเมอร์หายไปนะครับเดี๋ยวเราจะขับรถตระเวนแถวนี้นะครับ
ซัมเมอร์ไปใช่ไหม
เฮ้ยอย่าไปหาเรื่องมันพี่เมย์ ทำไมพี่เมย์นักเลงจังวะ
อ๋อเป็นโจร
เป็นโจรไง
เฮ้ยวันนี้ภารกิจเราอ่ะจับซัมเมอร์เรียกค่าไถ่เฮ้ยดูแล้วดูรอด เดี๋ยวเราขับรถหาแถวนี้กันก่อนแป๊บนึงนะครับผม
ไม่ยอม
เฮ้ยหน้าซอยตรวจพบหน้าซอยมีไหม หน้าปากซอยไม่มีโอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางตรงเข้าไปหาตามซอกตามมุมตามหลืบซัมเมอร์ซัมเมอร์โผล่มาจากป่าซะ
สมสมอย
เฮ้ยพี่เมย์อูเห็นกลุ่มหมาอยู่ด้านหน้าเร็วๆขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถเฮ้ยอูเจอแล้วใช่ไหม
ไหน
ใช่ไหมนั่นเหมือนจะใช่ฝูงหมาพบฝูงหมาหนึ่งอัตรา
ฝูงหมา
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่มีสีน้ำตาลเลย
เออไม่มีว่ะ ตะกี้มันอยู่แก๊งนี้เลย
เนี่ยอยู่กับแก๊งเนี้ย
ใช่ตะกี้มันอยู่แก๊งนี้เลยพี่เฮ้ย
เอาแก๊งนี้ไปแทนได้ไหม
มาลักพาตัวถึงบ้าน
เออไม่มี
ไม่อยู่
ไม่มีอ่ะ
ขนาดอยู่บ้านยังไม่อยู่
ไม่อยู่
อย่างวะ
เฮ้ยมันยังไม่กลับมาอย่างเงี้ย
หามันไม่ได้
นี่เราลงทุนมาหน้าบ้านเขาอะคิดดูแล้วกันนะครับผมพวกเรานี่มันชั่วจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลักพาตัวให้ได้วันนี้ภารกิจตามหาซัมเมอร์ เนี่ยเปล่า ซัมเมอร์ซัมเมอร์ซัมเมอร์ ไม่มีเนาะ มันหนีเราได้ไม่กี่วันหรอกรอบหน้าบอกเลยว่านายไม่รอดแน่อย่าให้เราเห็นนายเดินโสมมอยู่ข้างถนนอีกนะเราจับนายมาอาบน้ำจริงๆแน่แล้วเดี๋ยวเจอกันวันข้างหน้า
ได้
ฝากอะไรถึงมันไหม
กลับมามาเจอกัน
โอ้โห
ไอ้เจ๊โคตรโหด
ถ้าซัมเมอร์ดูต้องกลัว
เออ
โอเค
พี่เมย์โหดมาก
มันหนีแล้วรถเจอแล้ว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 มันไปไหนแล้ว
แค่อยู่นู่นน่ะฝ่ามือ
เอ้ยจับมาเจอโดนโดน
เจอโจรกระจอกกับพวกเราแน่
ทุกคนเห็นซัมเมอร์ไหมครับซัมเมอร์อยู่ตรงเสานั้นนะทุกคนนะ บอสเอาขนมไปล่อพี่ก๊อตอุ้มขึ้นมาบนรถเพราะว่ามันจำอู่ได้เว้ยมันหนีอู่เพราะครั้งที่แล้วอ่ะมันคิดว่าอู่ลักพาตัวมันมาตอนที่อู่จะช่วยหาบ้านให้มันอ่ะ
เฮ้ยแล้วมันดูไปไหน
เออพี่ครับพี่พี่ไปเดี๋ยวเร็วเร็วพี่ไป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 เลยไปเลย ค่อยๆนะเป็นมิตรนะลูบหัวมันก่อนนะ เฮ้ยมันเห็นผมปะ ดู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  ค่อยๆพี่ก๊อตค่อยๆ ใจเย็นๆ มาพี่ก๊อตมาพี่ก๊อตถือกล้องเดี๋ยวอูเองอูเองมันจะต้องรักอูกล้องอยู่ไกลๆอย่าพุ่งเข้าไป
เออ
อย่าระแวงโกโปร
เฮ้ย ได้เฉย ยอมเหรอ
มันไม่ยอมอูหรอกบอกว่าไปไปหาไซบีเรียนสาว
อ่า
ดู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 สภาพดูสภาพ
เออ เออ
โอ้เหม็นมากเหม็นมาก
แล้วไปโดนทำไมเออ
เดี๋ยวดูหน้าเขาหน่อยสิ
เอ
เออ
เรียบร้อย
ไปดูชมหน้าโจรเมย์นะตอนที่เราจับได้นะ โอ้ย มันว่าไงโจรเมย์
นางคนร้าย
เอามันมาอาบน้ำเลย
ร้อยโดนจับ
พี่ผมต้องอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนว่าตัวเนี้ยมันเป็นไซบีเรียนแถวบ้านผมที่เขาเลี้ยงระบบเปิดมันก็จะเดินกับหมาจรจัดแถวนี้จนผมมาเคยคิดว่ามันเป็นหมาจรจัดแล้วจะจับมันไปหาบ้านให้มันนะครับปรากฏว่าอ้าวเขามีเจ้าของขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่นะครับพาน้องอาหลงหรือว่าน้องซัมเมอร์ไปอาบน้ำนะครับ
ไป
อาหลงบอกว่าหนึ่งปีกูอาบน้ำทีเดียวพอ
เออ
นักเลงพอไป รับตัวรับตัวรับตัวใครเห็นเร็วเร็วเร็ว
มีคนเห็น
เดี๋ยวมีคนเห็นเดี๋ยวมีคนเห็นขึ้นไปขึ้นไป เปลี่ยนไปเปลี่ยนแล้วขึ้นไปประกบเลยประกบขึ้นขึ้นไปประกบเลย เนี่ยว่าเหม็นมาก
โอ้โห สวัสดีครับทุกคน บาย
เออมันหน้ามัน
เราเปิดเราเปิดกระจกไหม
เหม็นมากเหม็นมาก
อืม
ไม่เหม็นขี้ก็เยี่ยวไม่ก็กินอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด
หน้าบ้านทุกคนเคยมีถังขยะไหมหน้าบ้านมันหนักกว่าถังขยะอีก
อาหลงตกถังขยะมาเหรอลูก
โอ้อับมาก เออ
อาหลงไปลูกอาบน้ำอีกรอบนึง ปิดประตูปิดประตูปิดประตูเดี๋ยวมันหนีปิดประตู นายเสร็จเราแล้วอาหลงหนีมันหนีแล้วพี่
เออ บอสบอส
เพราะมันหนีไม่ได้เพราะมันหนีไม่ได้ปล่อยพี่ก่อน
จำทางออกได้ด้วย
ออกไม่ได้แล้วนายโดนลักพาตัวแล้วหลง นายจะหนีไปไหนนายไม่รอดหรอก รอบที่แล้วขนตอนที่เขามามันสักกระตังหนักมากเลยนะครับแล้วก็มีหนามเยอะมากนะครับตามขนนะครับแต่ตอนนี้น่าจะ
เออ ดีขึ้นเหรอ
โอ้เธอมันดีขึ้นนะแต่ว่าขนก็ร่วงก็อะไรอยู่เดี๋ยวถ้าอาบน้ำเสร็จเนี่ยตัวจะหอมนะครับผมไปไหนเนี่ยสาวๆข้างทางก็จะหลงรักนะจ๊ะลูกเข้าใจไหมทำให้มันมีชีวิตชีวาหน่อยเอาไปเรียกค่าไถ่ดีไหม เอ็งอ่ะโชคดีเอ็งรู้ไหมเอ็งอยู่กับพ่ออูดีนะเว้ยข้าอยู่แถวบ้านเองเป็นเพื่อนบ้านเองถ้าเอ็งไม่อยู่กับข้านะโอ้ยบอกเลย
ป่านเนี้ยไม่มีขนแล้ว
ใช่บางบางทีแบบมันร้อนมากอย่างเงี้ยบางทีเราก็เอาน้ำไปให้แต่เราไม่ได้ถ่ายใช่ปะล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเองไม่มีค่าเนี่ยบางทีเองอาจจะเป็น heat stroke ตายเราก็ได้นะ
ไอ้สรอก
เพราะฉะนั้นมาหาข้าบ่อยๆนะ มันจะไม่บาเพราะอย่างเงี้ยเนี่ย
เออ
มันคิดว่าผมทำร้ายอ่ะดูดิคิดดูดิเพราะผม
ใช่
อาบขนาดเนี้ย แล้วแล้วแบบอาบน้ำตรงนี้ใช่ไหมวันที่เราไปเจอกันพี่ก็จำได้ไหมเราเจอกันตรงตรงตรงนู้นเนาะใช่ป่ะตรงนู้นนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
หรือว่าตรงนี้วะ
เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงเออตรงนู้นอ่ะ
อ๋อตรงนู้น ไอ้ดูได้บอลดูได้บอล ตอนที่หาบ้านให้อาหลงรอบที่แล้วรู้ไหมลูกมีคนอยากจะเลี้ยงอาหลงเยอะเยอะลูกเอ้ยแต่อาหลงมีบ้านแล้วป้าก็เลยเอาไปไม่ได้เนาะนะไม่งั้นอาหลง
เออ
หนามด้วย
จริงไหนดูน้ำหน่อย
โอ้ย
โอ้โห
หลุดมาทั้งเลย
มันผัดขนมันขนมันร่วงครับทุกคนนะคือผมจะบอกให้ว่าถ้าเกิดเขาสกปรกมากๆจนแบบเหมือนคล้ายๆกับเป็นเรื้อนนะครับขนเขาจะร่วงแล้วถ้าเกิดสมมติเขาร่วงนะครับบางจุดมันขึ้นใหม่ไม่ได้นะครับมันไม่ใช่แบบว่าร่วงแล้วก็ขึ้นใหม่ร่วงแล้วก็ขึ้นใหม่บางจุดมันเรื้อนแล้วมันขึ้นใหม่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดเขาบ้างนะครับก็ถ้าเกิดคุณแม่ไม่อาบผมอาบเอง
ใช่
ถ้าเกิดมันเดินมาแถวบ้านผมผมอาบให้นะครับผมมีบริการพิเศษนะครับ car care นะครับนี่คือบริการนะครับ
ตาแคนแล้วมันล้างรถ
โว้
ตามันจุ๋มจิ๋
เงียบ
ครับผมจะผมจะผมครับผมจะผมครับผมแต่ว่าครั้งที่แล้วที่ไปตรวจสุขภาพคืออาหลงทุกอย่างปกติหมด
มมากเลย
ใช่
เลยยกเว้นค่าไตค่าไตสูงเพราะว่ากินอะไรที่สกปรกเข้าไปสองคือเขาไม่ได้กินน้ำพอมันร้อนอะไรอย่างนี้นะครับไตก็ทำงานหนักนะครับเหมือนคนเลยมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะไปลูก
ใช่ ฮัลโหล
เสร็จแล้ว
เฮ้ยโทษโทษโทษขอโทษขอโทษ ผัดขนกันแบบโอ้โหเยอะมากอะครับดูเนี่ย ดูดิ
อลังการมากขน
สุดยอดไม่เคยเจอหมาผัดขนโหดขนาดนี้มาก่อน ดูดิ โอ้ no เอาไปทำหมอนได้เลยนะเนี่ย
เออ
อลงลูกจริงๆแล้วเขาจะหล่อมากเลยนะครับถ้าเกิดเขาแบบว่าดูแลดีๆหน่อยอะนะครับ เขาจะเป็นหมาที่แบบมีเสน่ห์มากแล้วขนปุยมากขนฟูมากเท่มากหล่อมากลูกเด็กดีนะ เด็กดีครับ โอ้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 รักป๊าป๊าอู่แล้วเนี่ย รักกัน เสร็จแล้วครับผมน้องซัมเมอร์หล่อแล้วครับลูกหอมเลยไหนดูซินี่ขนนี่ฮะ
อันนี้ขนซัมเมอร์
ยังมีอีกเหรอพี่
อันอันนี้มีเยอะเยอะกว่านี้อีกทิ้งไปแล้วรอบนึงนะครับโอเคมาเดี๋ยวป๊าไปส่งหนูส่งตรงนี้ไหมหรือจะไปตรงนี้แล้ววิ่งออกไปเลยหรือจะให้อุ้ม
อ่ะให้อาหลงกิน
กินข้าวก่อนไหม
อ๋อได้กินข้าวเอาลงมากินข้าวมา
เฮ้ยมาด้วย
ซัมเมอร์มาซัมเมอร์ซัมเมอร์กินข้าวมาลูกซัมเมอร์ครับซัมเมอร์กินไหมลูกอ่ะซัมเมอร์กินข้าวหรือเปล่า
อุ้ย
เหมือนจะกินแล้วก็จากไปนิสัยไม่ดี
<laughs> โอ้
ซัมเมอร์ไม่กินข้าวเหรอลูกซัมเมอร์กินข้าวไหมเอาดีๆอ๋อไม่กินนะไม่กินเก็บเก็บใส่ถุงไว้ก็ได้ไปลูกปลาเดี๋ยวป๊าป๊าไปส่งข้างนอกปะกลับไปแล้วอ่ะเสร็จสิ้นภารกิจลักพาตัว
อิ่มมาแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวคงต้องโอ้
โอ้
มาลักพาตัวมาโอ้ไม่ชอบ
ย เจ็บเหรอ
โอ้ มันอยากมันอยากลง
อ๋อ
อยากลง เอออยากลง เออรู้แล้วรู้แล้ว เออไปสนุกไปแล้ว เออไปสนุกไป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 เอาวิ่งไป
โอ้ยมายังวะ
วิ่งไปเลยเอาไปเร็วไปเร็วหนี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 เร็วไม่เร็วเร็วหนีไปไหนจะมาลักพาตัวเลยลักพาตัวเลยลักพาตัวเลย หนีไปแล้ว หนีไปแล้วเสร็จสิ้นภารกิจเอามาอาบน้ำให้นั่นแหละนะครับเดี๋ยวก็คงต้องมาเรื่อยๆบ้างมั้งเพราะว่าวันนี้ออกไปเดี๋ยวฝนตกก็ซกมกอีกนะครับแล้วก็ไปเล่นกับหมาจรข้างถนนหรือว่าแบบเล่นริมถนนอะไรยังไงก็เละอีกนะครับผมโอ้แค่นี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะโจรนะเหมือนจะแบบไม่เหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยมากนะครับเพราะว่าขนมันผลัดสุดๆเลยโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามเพจอูจุน hiend ด้วย
ใช่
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 ใช่ ฝากกดติดตามอะไรบ้าง
ฝากกดติดตามแฟนเพจแล้วก็ เฟซบุ๊กอู
เฟซบุ๊กอูไม่ต้องติดตาม
ไอจี
ไอจีอูจุนนะครับ
ใช่
เอาติดตามไอจีจีพี่เมย์
ไม่เอาแล้ว
อ๋อไม่ไม่ติดตามไม่ให้ติดตามเหรอโอเคครับเพื่อนๆป่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมน้องอาหลงก็อยู่แถวนี้แหละนะครับทุกคนนะเป็นเพื่อนบ้านกันที่ดีต่อกันโอเคป่ะ
หอมฉุยเลย
ไปทำความสะอาดสตูก่อน เละเลยเละเลย
สำหรับน้องๆ คนไหนที่ดูช่อง hiend ทางมือถือ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ